จากใน 2 คลิปล่าสุดเนี่ยที่ผมได้พาไปดูรถ Big Enduro นะครับอย่าง Tenere 700 เนาะที่ถือว่าเป็นรถซูเปอร์เป็ดเลยนะครับที่สามารถ Enduro ก็ได้นะครับขี่เดินทางไกลแบบ Touring ก็ได้เนาะหรือจะขี่ซิ่งก็ได้นะครับและต่อมาผมก็ได้พาไปดูรถ Big Enduro อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เน้นในการท่องเที่ยวแล้วก็เน้นในการลุยนะครับก็คือ KOR 650 ซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูรถ Enduro เหมือนกันแต่ว่าเป็น Enduro ที่เน้นใช้งานจริงจังนะครับทั้งขี่ในชีวิตประจำวันแล้วก็สามารถเอาไปตกแต่งเพื่อใช้ในการแข่งขันได้ด้วยนะฮะรวมถึงค่าตัวก็ไม่ได้สูงมากแล้วก็ค่าใช้จ่ายไม่ได้แพงเลยซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก CRF 300L ซึ่งเรื่องราวของคลิปนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะฮะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่Jast Sreepomsa Channel นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านชาญยนต์สว่างแดนดินสาขาต้นโพนะฮะและสำหรับท่านที่ซื้อรถจักรยานยนต์กับทางชาญยนต์ไม่ว่าจะสาขาไหนจะสามารถรับสิทธิ์ในการจับโชคใหญ่นะครับมูลค่ารวมกว่า 400,000 บาทกันเลยซึ่งแคมเปญนี้จะมีตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปี 2568 หรือว่า 2025 นี้สำหรับใครที่สนใจมอเตอร์ไซค์ Honda ไม่ควรพลาด ซึ่งอย่างที่เห็นกันนะครับรถคันข้างหน้าเนี่ยก็คือ CRF 300L รถ Enduro ยอดนิยมมหาชนของชาวไทยเรานะครับซึ่งประวัติของ CRF เนี่ยเขาเข้ามาจำหน่ายในไทยกว่า 10 ปีแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงปี 2012 นะฮะตั้งแต่ช่วงที่ยังเป็น CRF 250 อยู่นะครับแล้วก็ต่อมาทาง Honda ได้มีการพัฒนาแตกสายนะครับเป็น CRF 250L ที่เป็นตัวเตี้ยลงนะครับแล้วก็เพิ่มตัว Rally ขึ้นมานะครับก็คือ CRF 250 Rally ซึ่งส่วนตัวผมเองผมก็เคยใช้ CRF 250 Rally เนี่ยอยู่พักใหญ่ๆเลยนะฮะใช้อยู่ประมาณ 3-4 ปีได้นะฮะซึ่งพอผมได้กลับมาเห็นพวกรถ Enduro อีกครั้งเนี่ยก็เลยทำให้ผมคิดถึงวันวานนะครับคิดถึงความสามารถหลายๆอย่างของตัวรถนะฮะก็เลยทำเป็นคลิปใน 2 คลิปก่อนหน้านี้ไปนะครับที่เป็นรถแนว Big Enduro เนาะแต่ว่าก็อย่างที่พูดไปในต้นคลิปนะครับว่า Big Enduro เนี่ยข้อดีของเขาก็อาจจะเป็นในเรื่องของเครื่องใหญ่นะฮะแล้วก็เบาะนั่งที่เหมาะกับการขี่เดินทางไกลแต่ว่าถ้าเกิดเราจะขี่ใช้งานในชีวิตประจำวันจริงๆนะครับหรือว่าจะขี่ลุยแบบจริงจังเนี่ยรถ Enduro เครื่องยนต์ขนาด 250 หรือ 300 เนี่ยมันก็ยังตอบโจทย์กว่านะครับโดยเฉพาะแบรนด์ Honda นะฮะอย่าง CRF 300L คันนี้เนี่ยเขาก็จะมีพื้นฐานหลายๆอย่างที่มันเหมาะสมกับการเอามาใช้งานในชีวิตประจำวันจริงๆนะครับหรือว่าจะไปตกแต่งก็มีของแต่งเยอะนะฮะค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้สูงเลยนะครับแล้วก็ที่เห็นว่าเป็นวงล้อหนามแบบนี้นะฮะเป็นดอกลึกๆแบบนี้เนี่ยแต่ความเป็นจริงแล้วสามารถเอามาขี่ใช้งานในชีวิตประจำวันบนถนนทางดำได้ดีมากๆนะครับเกาะถนนได้ดีประมาณนึงเลยนะแต่ว่าแน่นอนนะครับรถทุกรุ่นมันก็จะมีทั้งข้อดีข้อจำกัดของเขาเนาะซึ่งเดี๋ยวผมจะมีสรุปให้ฟังท้ายคลิปนะครับว่า CRF 300L คันนี้เนี่ยเขามีจุดเด่นหรือว่าจุดด้อยที่เราควรรู้อะไรยังไงบ้างแต่ว่าก่อนอื่นเรามาดูดีไซน์แล้วก็สเปคของตัวรถกันก่อนนะฮะเราจะได้ มองออกเนาะว่าแต่ละชิ้นหรือว่าแต่ละอุปกรณ์เนี่ยมันทำงานยังไง เริ่มแรกเรามาดูที่ไฟหน้ากันก่อนนะครับ ปัจจุบันนี้ CRF ทั้ง 300L และ 300 Rally ใช้แบบไฟ LED กันหมดแล้วนะครับ ซึ่งใน CRF 300L คันนี้เนี่ยจะใช้ดีไซน์คล้ายกันกับตัวรุ่นพี่ของเขานะครับ ตัว 450 เลยนะฮะ แล้วก็ลายสติกเกอร์เนี่ยด้านบนตรงนี้จะทำเป็นสีขาว สติกเกอร์ Honda สีแดงยังมีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในปีใหม่เนี่ยได้มีการเพิ่มสีน้ำเงินนะครับ สีแดงเข้ามานะฮะ ส่วนชิ้นตรงนี้นะครับด้านข้างเนี่ยตัวดักลมซ้ายขวานะครับตรงปีกหม้อน้ำเนี่ยคำว่า CRF ก็ได้มีการดีไซน์ใหม่นะครับให้ตัวหนังสือเป็นสีขาวนะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเป็นสีน้ำเงิน ด้านหลังเป็นสีแดงนะครับตัวบังโคลนยังเป็นบังโคลนสูงเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็เป็นชิ้น fairing ที่ตัวสีกับตัวเนื้องานพลาสติกเนี่ยเป็นสีเดียวกันนะฮะซึ่งข้อดีของเขาก็คือถ้าเกิดเราไปเข้าป่าไปโดนกิ่งไม้ขีดข่วนเนี่ยตัวสีพวกนี้จะไม่แตกนะครับแล้วก็รวมถึงความยืดหยุ่นนะฮะมันจะมีความเหนียวเป็นพิเศษด้วยทั้งชุดบังโคลนชุดบังฝุ่นรวมถึง fairing รอบคันแล้วก็พวกการ์ดมือเนี่ยเขาจะใช้วัสดุพลาสติกเหนียวแบบนี้นะครับแล้วก็การ์ดมือเนี่ยใน CRF 300L ในโฉมปัจจุบันมีมาให้เลยนะครับแถมมาให้จากโรงงานเลยแต่ว่าถ้าเกิดเราจะไปลุยจริงจังนะครับเราอาจจะต้องไปหาการ์ดมือที่มันเป็นพวกการ์ดโลหะนะเพิ่มนะครับคือไม่ใช่ว่าของเดิมนะมันไม่ดีนะมันก็ใช้งานได้ดีมากประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเกิดได้ตัวโครงเหล็กตรงนี้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเพิ่มความแข็งแรงในจุดนี้ได้ดีมากขึ้นนะฮะส่วนชิ้น fairing ตรงนี้นะครับตรงข้างถังน้ำมันเนี่ยตรงนี้เขาจะทำเป็นสีแดงล้วนเลยนะครับก็แปลกตาดีเหมือนกันนะครับส่วนชิ้น fairing ด้านข้างก็เหมือนกันนะฮะแต่ว่ามีสติกเกอร์สีขาวนะฮะแล้วก็มีเส้นสีน้ำเงินเพิ่มเข้ามาส่วนบังโคลนด้านท้ายเป็นสีแดงไฟเลี้ยวซ้ายขวาเป็น LED นะครับแต่ว่าไฟท้ายเนี่ยยังเป็นแบบหลอดไส้ธรรมดาอยู่บังโคลนก็จะยืดยาวออกมาจากตัวโครงท้ายตรงนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเราจะไปลุยเนี่ยเราก็สามารถถอดชุดนี้ออกไปได้นะครับส่วนกระเป๋าด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็น fairing สีแดงเหมือนกันนะครับแล้วก็มีสติกเกอร์สีขาวนะฮะข้างล่างเป็นลายสีดำข้างบนเป็นสีน้ำเงินนะฮะส่วนกล่องตัวนี้ก็คือกล่องเครื่องมือนะครับสามารถใส่อุปกรณ์พื้นฐานของตัวรถรวมถึงพวกสมุดคู่มือสามารถเก็บของได้เล็กน้อยแล้วก็กันแข้งต่างๆยังไม่มีมาให้นะฮะจุดนี้จะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องไปซื้อเพิ่มแล้วก็ด้วยความที่เป็นรุ่น L เนี่ยตัวนี้ก็จะเปลือยโล่งหมดเลยซึ่งใน CRF 300L เนี่ยเขาจะมีทั้งหมดอยู่2สีเนาะก็คือสีแดงที่เห็นอยู่นี้กับอีกสีหนึ่งจะเป็นสีเทาในสีแดงเนี่ยตัวโครงรถเนี่ยพวกเนี้ยรวมถึงตัวสวิงอาร์มเนี่ยเขาจะเป็นสีบรอนซ์เงินแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นสีเทาเนี่ยตัวโครงรถกับสวิงอาร์มเขาจะเป็นสีดำนะครับก็เป็นเฉดสีที่แตกต่างกันชัดเจนนะฮะต่อมาเรื่องของถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับถ้าเกิดเป็น CRF ในยุคแรกๆเนี่ยสมัยที่ยังเป็น250อยู่เนี่ยถังน้ำมันอาจจะมีขนาดเล็กนิดนึงนะครับก็คือ 5-6 ลิตรเองแต่ว่าปัจจุบันนี้ทาง Honda ได้เพิ่มขนาดของถังเชื้อเพลิงเพิ่มเป็น 7.8 ลิตรแล้วนะครับเพียงพอกับการเดินทาง200 กิโลเมตรได้แบบสบายๆส่วนเบาะรถนั้นนี่ก็เป็นจุดดีอย่างหนึ่งของ CRF 300L ก็คือมันมีความสูงเบาะที่เป็นมิตรกับคนขี่มากๆนะครับก็คือมีความสูงเบาะเพียง 83 เซนติเมตรเท่านั้นนะครับส่วนตัวผมที่มีความสูง 15 สามารถขึ้นคร่อมแล้วก็ลงขาทั้งสองข้างได้แบบสบายๆเลยนะครับซึ่งหลายคนตำหนิเหมือนกันนะครับว่าความสูงของตัวรถในรุ่น L เนี่ยมันอาจจะเตี้ยเกินไปแต่ส่วนตัวผมกลับชอบนะผมว่ามันเหมาะกับการขี่ใช้งานในชีวิตประจำวันมากๆและแถมยังเอาไปลุยได้ดีมากด้วยนะครับเพราะถึงตัวเบาะรถเนี่ย Honda เขาจะออกแบบตัวเบาะรถเนี่ยให้ต่ำลงก็จริงแต่ว่าใต้ท้องรถนะครับหรือว่า ground clearance ตรงนี้เนี่ยในรุ่น L ก็ยังมีความสูงมากอยู่นะครับก็คือยังมีความสูงถึง 24 เซนติเมตรอยู่นะฮะซึ่งสามารถข้ามอุปสรรคข้ามสิ่งกีดขวางต่างๆได้สบายๆเลยแต่ว่าระบบช่วงล่างเนี่ยโช้คอัพหน้าเนี่ยจะเป็นโช้คอัพของโชว่านะครับเป็น upside down แกนโช้ค 43 มิลคล้ายกันกับตัวแรลลี่ก็จริงแต่ว่าความสูงโช้คเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะฮะแต่ว่าระยะยุบด้านหน้าเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับใกล้เคียงกันเลยนะครับเพราะว่าใน CRF 300L คันนี้จะมีระยะยุบของโช้คหน้าอยู่ที่ 23.5 เซนติเมตรนะครับส่วนด้านหลังจะมีระยะยุบ 26 เซนติเมตรก็คือยังมีระยะยุบเยอะไม่แพ้กันกับตัว 300 Rally นะครับเพราะฉะนั้น feeling การขับขี่ระยะยุบระยะยืด feeling ก็ยังคงได้แบบ Enduro อยู่แต่ว่าตัวเบาะรถจะต่ำลงมาหน่อยนะฮะส่วนวงล้อด้านหน้าจะเป็นวงล้อซี่ลวดแบบมียางในขนาด 21 นิ้วนะครับเป็นสไตล์ Enduro ชัดเจนเนาะแล้วก็จานดิสเบรกด้านหน้าเนี่ยจะเป็นไซส์ 256 มิลลิเมตรส่วนปั๊มหน้าจะเป็น Nissin 2 pot นะครับแล้วก็ใน CRF 300 ตัวใหม่เนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์นะฮะเพิ่มเข้ามาด้วยเพราะว่าระบบเบรกของ CRF ตัวใหม่เนี่ยทั้งรุ่น L และรุ่น Rally เนี่ยเขาจะมี on off ABS นะครับ ตรงนี้เพิ่มเข้ามานะฮะก็คือเราสามารถเปิดปิด ABS ได้นะครับถ้าเกิดเราจะวิ่งในเมืองวิ่งเดินทางไกลแล้วก็เปิด on ไว้แต่ถ้าเกิดจะเข้าป่าจะลุยโคลนลุยอะไรก็ปิดนะครับก็สามารถเลือกได้นะฮะซึ่งนี้ก็เป็นความดีงามมากๆของระบบเบรกใหม่ของ CRF 300L นะครับ ส่วนวงล้อหลังจะเป็นขนาด 18 นิ้วนะฮะเป็นแบบมียางในแล้วก็วงล้อเนี่ยในรุ่นก่อนเขาจะใช้ของ DID แต่ว่าใน CRF 300L ตัวใหม่เนี่ยเขาจะใช้ของ Excel นะฮะเปลี่ยนยี่ห้อนะครับส่วนจานหลังยังเป็นจาน 220 มิลลิเมตรเหมือนเดิมปั๊มหลังเป็น Nissin 1 pot ตัวโตเหมือนเดิม swing arm เป็นอลูมิเนียมนะครับแต่ว่าเป็นสีเงินโช้คอัพด้านหลังจะมีขนาดที่สั้นกว่า CRF 300 Rally นะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นกระเดื่องทดแรงนะครับส่วนตัวโช้คเนี่ยสามารถปรับ preload ได้นะครับแต่ว่าอาจจะต้องใช้เครื่องมือแหย่เข้าไปตรงนี้นะฮะในการปรับหมุนความแข็งความอ่อนของตัวโช้คอัพนะครับส่วนท่อไอเสียนะครับก็เป็นในรูปแบบของรถ Enduro เนาะก็คือคอท่อเนี่ยจะออกข้างแล้วก็ยกสูงนะครับ ยกสูงขึ้นมาที่ท้ายเบาะคนซ้อนซึ่งหลายคนอาจจะยังกังวลว่ามันจะร้อนไหมซึ่งความเป็นจริงมันก็มีความร้อนอยู่บ้างนะฮะแต่ว่าการ์ดเนี่ยเขามีให้ถึง2ชั้นเลยนะก็จะมีตัวท่อจริงอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็การ์ด1ชั้นจะเป็นเหล็กนะครับตรงนี้แล้วก็อีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นพลาสติกข้างบนตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ร้อนเลยแต่ว่าอย่ามาโดนตรงนี้นะตรงนี้ร้อนแน่นอนนะครับส่วนแฮนด์นะฮะแฮนด์ของ CRF 300L คันนี้ก็จะเป็นแฮนด์สไตล์ Enduro ชัดเจนนะครับที่เป็นแบบแฮนด์บาร์กว้างแล้วก็มีเหล็กค้ำตรงกลางตรงนี้นะฮะส่วนลักษณะการขับนั้น ก็จะกางศอกเราออกแบบนี้นะครับกางแขนเราออกแบบนี้เนาะทางซ้ายทางขวาส่วนตัวปลอกแฮนด์ก็จะเป็นบอกสไตล์วิบากก็คือด้านบนเนี่ยจะเป็นรายละเอียดแบบนี้นะครับแต่ว่าด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นตาราง แบบนี้นะครับก็จะช่วย grip มือเราได้ดีมากขึ้นส่วนตัวประกับทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะมีไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ปุ่มแตรอยู่ตรงกลางเหมือนกันกับ Honda ทุกรุ่นเนาะประกับทางด้านขวามือก็จะมี Start Stop Engine แล้วก็ปุ่มไฟฉุกเฉินรวมถึงปุ่ม Start มือที่อยู่ด้านล่างตัวประกับก็จะมี2สายคันเร่งนะครับก็คือสายดึงเปิดแล้วก็สายดึงปิดส่วนปั๊มเบรกด้านบนเนี่ยทาง Honda ยังเลือกใช้ปั๊มนิชินตัว Standard อยู่นะครับซึ่งปั๊มชุดนี้เนี่ยอยู่ในรถหลายๆรุ่นของ Honda เพราะฉะนั้นอะไหล่ในการซ่อมแซมเนี่ยถูกนะครับถูกมากส่วนกุญแจรถนั้นเรื่องนี้เสียดายนิดนึงนะครับเพราะว่าทาง Honda ยังเลือกใช้ กุญแจเสียบธรรมดาธรรมดาแบบนี้อยู่นะฮะเบ้ากุญแจเนี่ยยังไม่มีม่านนิรภัยนะครับเราอาจจะต้องหาระบบล็อกเพิ่มนะครับในจุดนี้แต่ว่าสิ่งที่ผมชอบใน CRF 300L คันนี้คือตัวหน้าจอนะครับหน้าจอเรือนไมล์ที่เขาบอกรายละเอียดของตัวรถได้เยอะมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นความเร็วรอบเครื่องไฟบอกเกียร์แล้วก็พวกวัดทริปนะฮะ trip A trip B วัดอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงอะไรพวกนี้เนี่ยสามารถดูได้จากหน้าจอตัวนี้ได้ครบเลยนะครับแล้วก็ พักเท้าเนาะลืมพูดไปเลยเมื่อกี้สำหรับพักเท้าคนขับเนี่ยในรุ่น CRF 300L เนี่ยเขาจะเป็นฟันเหล็กแบบนี้มาให้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ทางดำเป็นหลักเนี่ยเราสามารถไปใส่ตัวยางปิดนะครับของแรลลี่มาใส่เพิ่มได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่รองเท้าผ้าใบธรรมดาเนี่ยไอตัวฟันเลื่อยแบบนี้เนี่ยมันจะกินพื้นรองเท้าเรานะครับแต่ว่าเวลาขี่เข้าป่าขี่ลุยเนี่ยมันทำได้ดีมากเลยนะส่วนคันเกียร์นั้นก็จะเป็นคันเกียร์ที่ต่อตรงธรรมดาไม่มีลูกหมากซึ่งแบบนี้ดีมากนะครับมันจะทำให้เข้าเกียร์ถอนเกียร์ได้แน่นนะฮะแล้วก็ยังมีตัวนี้นะฮะตัวคันเกียร์เนี่ยยังสามารถพับงอแบบนี้ได้ด้วยเวลาเราไปล้มมาเนี่ยถ้าเกิดรถที่ไม่สามารถพับแบบนี้ได้เนี่ยเดือยด้านในเนี่ยมันจะไปชนกับแข้งแตกได้นะครับซึ่งใน CRF 300L คันนี้ทาง Honda ใส่แบบนี้มาให้เลยส่วนพักเท้าทางด้านฝั่งขวานะครับฝั่งแป้นเบรกเนี่ยก็จะเป็นเหล็กเหมือนกันกับฝั่งซ้ายนะครับสามารถพับงอได้ส่วนแป้นเบรกเนี่ยก็จะเป็นฟันเลื่อยเหมือนกันกับพักเท้านะครับดีไซน์ได้สวยงามมากเลยแล้วก็ถ้าเกิดเราดูที่ฝาครอบเครื่องทางด้านฝั่งขวาฝั่งนี้เนี่ยเราก็จะเห็นตาแมวนะครับเอาไว้ดูระดับน้ำมันเครื่องซึ่งตัวนี้สำคัญมากเลยนะฮะเพราะว่าเครื่อง300ของ Honda เนี่ยเราอาจจะต้องตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่องบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นเครื่องยนต์แบบ1สูบที่มีขนาด cc จริงนะฮะอยู่ที่286 cc เนี่ยอาจจะมีการระเหยของน้ำมันเครื่องค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับการมีตาแมวนี่ช่วยได้เยอะมากส่วนสเปคเครื่องยนต์นะครับก็อย่างที่พูดไปเนาะ286 cc แล้วก็ฝาสูบเป็นแบบ Single Overhead Camshaft 4 วาล์วนะครับระบายความร้อนด้วยน้ำนะฮะซึ่งหม้อน้ำก็จะถูกย้ายมาไว้ที่ฝั่งขวานะครับถ้าเป็นรุ่นก่อนจะอยู่ฝั่งซ้ายเนาะส่วนลูกสูบนะครับมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 76 มิลลิเมตรแล้วก็ระยะชักอยู่ที่ 63 มิลลิเมตรส่งกำลังแบบคลัตช์มือ 6 เกียร์ สามารถให้แรงม้าสูงสุดที่ 27 แรงม้าที่ 8,500 รอบ แล้วก็สามารถให้แรงบิดสูงสุดได้ที่ 26.6 นิวตันเมตรที่ 1,500 รอบ ส่วนอัตราการบริโภคน้ำมันนะครับทาง Honda เคลมไว้อยู่ที่ 34 กิโลลิตรนะครับถังน้ำมัน 7.8 ลิตรเนี่ยก็สามารถวิ่งได้ราวๆ 200 กิโลเมตรได้แบบสบายๆนะครับแล้วก็ราคาค่าตัวเนาะที่ทาง Honda กำหนดไว้เนี่ยจะอยู่ที่ 155,900 บาทนะครับ ทีนี้มาถึงข้อดีนะครับ ข้อดีของ CRF 300L เนี่ยก็คือมันมี body ที่ไม่ได้ใหญ่มากนะฮะ แต่ว่ามีเครื่องยนต์ที่กำลังดีนะครับ ก็คือเครื่องยนต์บล็อกนี้เนี่ยเครื่อง 300 ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องที่ให้อัตราเร่งที่ดีมากนะครับ พอมาบวกกับน้ำหนักตัวรถอยู่เพียง 138 กิโลกรัมเนี่ยเลยทำให้ CRF 300L คันนี้เนี่ยเป็นรถที่สามารถขี่ได้คล่องตัวมากๆนะครับ พอมาบวกกับความสูงเบาะใหม่เนี่ยที่ทาง Honda ปรับลดลงให้เหลือ 83 เซนติเมตรเนี่ยเลยทำให้ CRF 300L คันนี้เนี่ยเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ขี่ใช้งานได้ง่ายนะครับ ก็คือจริงๆแล้วรถสไตล์ Enduro เนี่ยเขาขี่ใช้งานได้ง่ายอยู่แล้วนะครับ สามารถขี่ได้ทั้งในเมืองนะครับลูดหลุมลูดระนาด หรือว่าขี่ลุยน้ำท่วมนะครับได้ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าปัญหาอย่างหนึ่งที่มักจะเจอกันก็คือความสูงเบาะนะฮะที่มันอาจจะเยอะเกิน แต่ว่าใน CRF 300L เนี่ยก็คือเตี้ยลงกว่าเดิมเยอะนะฮะทำให้เราสามารถขี่ได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่ไม่ชอบในเรื่องนี้ก็อาจจะไปปรับเซตระบบช่วงล่างนะครับให้มีความสูงเท่ากับ CRF 300 Rally ก็ได้นะครับ การตกแต่งเนี่ยทำได้ง่ายด้วย ส่วนข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับด้วยความที่เป็นแบรนด์ Honda เนี่ยพวกชิ้นส่วนอะไรต่างๆ ก็เลยถูกนะฮะแล้วก็บวกกับความนิยมของ CRF ในบ้านเรานี่มีเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นพวกของแต่งต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบท่อเดิมแบบนี้นะฮะท่อแต่งก็มีขายราคาไม่สูง หรือว่าพวกวงล้อนะครับถ้าไม่ชอบแบบนี้ไม่ชอบสไตล์นี้หรือว่ายางนะครับถ้าเกิดเราจะไปลุยจริงจังแล้วก็ไปเพิ่มบ้างเพิ่มดอกราคาก็ไม่ได้สูงด้วยเช่นกันนะครับหรือว่าเครื่องยนต์เองนะฮะถ้าเกิดใครไม่พึงพอใจกับกำลังเครื่องชุดนี้นะฮะก็มีชุดคิดนะครับที่มีพวกล้วงลิ้นพวกขยายลูกสูบหรือว่าแคมแต่งอะไรต่างๆเนี่ยมีให้เลือกเยอะมากนะครับข้อดีคร่าวๆเขาก็ประมาณนี้เนาะก็คือค่าใช้จ่ายของตัวรถไม่ได้สูงมากเนาะตั้งแต่ราคาตัวรถเนาะที่มีราคาอยู่ 155,000 แล้วก็ค่าดูแลเนี่ยก็ไม่ได้สูงเลยนะครับแล้วก็พวกของแต่งเนาะมีให้เลือกเยอะมากมายนะครับเราสามารถเอาไปตกแต่งตามสไตล์ของเราได้เลยก็เลือกได้ตามความพึงพอใจเราได้เลยทีนี้มาพูดถึงข้อจำกัดที่เราควรจะรู้กันบ้างอย่างแรกนะครับ ก็คือเบาะรถนะฮะจริงอยู่นะครับที่ผมบอกว่าเบาะรถเนี่ยมันเตี้ยมันทำให้เราขี่ง่ายก็จริงแต่เนื่องจากมันเป็นรถสไตล์ Enduro เนี่ยเพราะฉะนั้นความกว้างเบาะเนี่ยมันจะแคบนะครับก็เลยทำให้ถ้าเกิดเราต้องขี่เดินทางไกลนะครับสัก100กิโลเมตรเนี่ยก็จะเริ่มมีอาการคันก้นนะฮะเริ่มมีอาการปวดตูดโดยเฉพาะถ้าเกิดเราจะเอาไปทัวริงแบบวันหนึ่งหลายร้อยกิโลจุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่เราควรรู้นะครับว่าเบาะเนี่ยมันอาจจะนั่งได้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นักนะครับส่วนเรื่องถัดมาสำหรับคนที่มีสายซ้อนเนี่ยนอกจากเบาะรถมันจะนั่งได้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่แล้วพักเท้านะฮะพักเท้าของคนซ้อนเนี่ยมันค่อนข้างจะอยู่สูงด้วยนะครับจากระดับเบาะลงมาพักเท้าเนี่ยเพราะฉะนั้นเลยทำให้คนซ้อนเนี่ยอาจจะงอขาค่อนข้างเยอะนะฮะพอมาบวกกับเบาะที่มันแคบนะครับคนซ้อนเนี่ยก็เลยอาจจะนั่งไม่สบายเท่าไหร่นักนะครับสำหรับใครที่จะเอา CRF 300L คันนี้ไปแบกของซ้อน2พาแฟนแคมปิ้งเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาเรื่องเบาะเนี่ย เป็นพิเศษนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งด้วยความที่เขาเป็น รถสไตล์ Enduro เนี่ยที่เขาถูกออกแบบมาให้มีพวกมุม tail พวกองศาแผงคอ หรือว่าจุดศูนย์ถ่วงต่างๆเนี่ยมันจะเป็นสไตล์ Enduro นะครับ เพราะฉะนั้นถึงเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ 300 cc ที่จับมาจาก CB หรือว่า CBR ก็จริง แต่ว่าถ้าเกิดเราขี่ที่ความเร็วสูงๆเนี่ยมันจะเกิดปัญหาอย่างหนึ่งคือหน้าเบาท้ายส่ายนะครับ ซึ่งนี่เป็นข้อจำกัดของรถทรงนี้นะครับ ไม่ใช่แค่ของ CRF นะ ของแบรนด์อื่นๆก็เหมือนกันนะฮะ ถ้าเกิดเราเน้นความเร็วสูง แล้วเราอยากให้มันทรงตัวดี เราอาจจะต้องไปเปลี่ยนยางนะครับ ไปเป็นแบบ motard ที่เป็นล้อหน้า 17 หลัง 17 แต่ว่าถ้าเราทำแบบนั้นความสามารถในการ Enduro มันก็จะน้อยลงเนาะ ซึ่งเนี่ยก็เป็นข้อจำกัดที่เราควรรู้นะครับว่าถ้าเกิดเราจะเอาช่วงล่างชุดนี้ เอายางชุดนี้ สมรรถนะในการขี่ที่ความเร็วสูงเนี่ยมันอาจจะมีไม่เต็มที่นะครับ ซึ่งถ้าถามผมนะ ความเร็วที่เหมาะสมในการใช้งานของ CRF 300L คันนี้เนี่ยอยู่ประมาณสัก 100ถึง110 นะครับกำลังดีนะครับ แต่ว่าเกิน 120 ขึ้นไปแล้วเนี่ยมันจะมีอาการอย่างที่ว่าไปแหละ โดยเฉพาะด้านท้ายเนี่ยโช้คอัพของ Honda ชุดนี้เนี่ยเขาถูกเซตมาให้นุ่มนวลนะครับไม่ให้นิ่มนะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งใช้ความเร็วสูงหรือว่าเราแบกของเยอะเนี่ยมันอาจจะมีการตอบสนองที่ไม่ค่อยตอบโจทย์มากนักนะครับ คือพูดง่ายๆว่ามันชอบท้ายห้อยท้ายห้อยท้ายย้วยนะครับ จุดนี้ก็เป็นข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งที่เราควรรู้ไว้เนาะ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยผมว่ามันเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ใช้งานได้อเนกประสงค์มากๆนะครับ เราจะขี่ใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้นะครับ เพราะว่า CRF 300L ตัวใหม่เนี่ยเบาะไม่ได้สูง เครื่องยนต์ก็แรงด้วยนะครับ ส่วนจะเอาไปขี่ touring ก็สามารถทำได้นะฮะ เราจะต้องไปตกแต่งเพิ่มเติมใส่เบาะเจลทำเบาะกว้างอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนถ้าเกิดจะเอาไปลุยเนี่ยเรื่องนี้ทางของเขาเลยนะครับ อาจจะแค่ไปเปลี่ยนยางนะครับ เพิ่มลายยางให้มันมีบ้างลึกกว่านี้หน่อย ก็สามารถขับขี่แทบจะไปได้ทุกภูมิประเทศทั่วประเทศไทยได้เลยนะครับ ซึ่งนี้ก็คือความดีงามของ CRF 300L ซึ่งถ้าเกิดใครสนใจ CRF 300L คันนี้นะครับ ก็สามารถโทรศัพท์มาติดต่อสอบถามเพิ่มเติมจากทางฝ่ายขายของชาญยนต์สว่างแดนดินสาขาต้นโพตามเบอร์โทรด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ